ครับยอดขอปุ๋ยออกมาประมาณนี้ครับ พันหมอนทองกิ่งข้าง และต้นนี้ ผมจะใส่ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ ครับมาดูพันหมอนทอง ที่ใช้สูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ ของ ยาลามีล่าดูนะครับก็เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดูข้างบนก่อน นี่ครับเป็นประมาณนี้เป็นประมาณนี้ครับ ใบ พวกนี้ก็ถือว่าเขียวเข้มดีอยู่นะครับนี่คือลำต้นก็แตก ขยายเซลล์ ดีพอสมควร นะครับมาดูหน้าใบ นะครับด้านหน้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับยอดใบ เขาก็ผลิประมาณนี้นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เอ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับ ใบก็จะเขียวเข้ม ใบอ่อนอยู่นะครับเพิ่งเป็นใบอ่อนนะครับ ใบเขียวเข้มมัน มันมันวาวนะครับนี่คือเขาก็ถอดมานะครับ ถอดใบ ออกมาก็ถือว่าใช้ได้อยู่ นะครับ อืมไม่แน่ใจว่าเพียลงหรือเปล่าใบนี้ นะครับ ยอดก็ประมาณนี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่ ทิก ไนโตรเจนขึ้นสู่ลำต้นได้ดีพอสมควรนะครับ สู่ลำต้นได้ดีพอสมควร นะครับหน้าใบเขาจะเป็นประมาณนี้ ดูครับใบเขียวอยู่ครับใบเขียว ยี่สิบเอ็ด เจ็ดสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ก็คือในตัวไนโตรเจนยี่สิบเอ็ด ฟอสฟอรัสเจ็ด สิบสี่ก็คือ ธาตุ โพแทสเซียม ตัวท้ายสิบสี่นะครับอาการก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ดู ก็จะมีตาใบแตกเป็นระยะระยะอยู่เช่นกันนะครับ ที่แตกตาใบนี่จะเป็นอานิสงส์ของ ไนโตรเจนนะครับ แต่ในเรื่องของธาตุโพแทสเซียมนะครับก็จะมีส่วน และฟอสฟอรัสก็จะมีส่วนที่ สร้างเซลล์ลำต้นนะครับลำต้นดูลักษณะของกิ่งก็จะยกสี่สิบห้าองศานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามีส่วนประกอบของ ธาตุโพแทสเซียม เยอะ นะครับตัวนี้แล้วกิ่งสังเกตดูนะครับกิ่งก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็ดูเหมือนจะแข็งแรงนะครับดูเหมือนจะแข็งแรง นะครับใบหนานะครับ นี่คือเป็นเป็นเป็นสูตรปุ๋ยก็มีส่วนนะครับเนื่องว่าเขาได้รับธาตุอาหารแต่ถ้าเป็น ธาตุโพแทสเซียมน้อยโดยเน้นไปที่ไนโตรเจนยอดจะยาวนะครับเฟื้อยเลยเฟื้อยแล้วเขาก็จะดูหน่อมแนมดูอวบๆดูยืดยาวนะครับ แต่ตัวนี้จะดูลำต้นค่อนข้างแข็งแรง นะครับ ใบก็แข็งคอใบก็ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงพอจับแล้วดูรู้สึกว่ามันต้านมือต้านมือก็คือมันไม่หน่อมแนมนะครับมันจะแข็งแข็งลำต้นมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลำต้นพวกนี้และกิ่งก้านเสริมความแข็งแรงนะครับ นั่นคือสิ่งที่ที่ที่ผมสัมผัสได้นะครับ พวกมันจึงทำให้กิ่งก้านพวกนี้ถึงถึงแม้ว่ามันจะไม่ยาวแต่ว่า เขาจะเสริมสร้างขยายเซลล์พวกนี้นะครับเสริมสร้างให้แข็งแรงนะครับดูตัวนี้ดูเหมือนเขาจะ เขาจะยกขึ้นมากกว่า สูตรอื่นๆนะครับก็คือเขาตั้งสี่สิบห้าองศานะครับเนี่ยเขาจะพยายามตั้งแต่แข็งแรงนะครับแข็งแรงคือไม่นิ่มนะครับเนี่ยสังเกตได้เลยจะจะดูไม่นิ่มนะครับก็อาจจะทำให้ทุเรียนนั้นยกคอ ยืด ช่อยอดขึ้น ได้ดีกว่า สูตรอื่นๆนะครับเดี๋ยวไปดูสูตรอื่นนะครับสูตรนี้ก็คงจะฝากให้เพื่อนสมาชิกได้สังเกตแล้วก็วิเคราะห์นะครับเผื่อได้นำไปใช้แล้วไปปรับให้เข้ากับสวนทุเรียนแล้วก็ดินสภาพดินนะครับสภาพของ เอ่อสภาพแวดล้อมนะครับ แล้วก็หลายๆอย่างนะครับ บางครั้งสูตรสูตรนี้ก็อาจจะมีทั้งสิ่งที่เราชอบใจและไม่ชอบใจนะครับก็ให้เพื่อนสมาชิกลองวิเคราะห์ดูแล้วก็นำไปปรับใช้ดูของผมก็สรุปแล้วก็พาดูแล้วก็ วิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากให้สมาชิกกด ไลค์กดแชร์กดติดตามไปเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่ ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ